หลังจากที่เราเจอเคสมิจฉาชีพแบบนี้แล้ว ผมก็ถือโอกาสนะครับที่จะมาแนะนำพี่ๆน้องทุกท่านในการเลือกซื้อบ้านน็อคดาวน์อย่างไร ให้ถูกวิธีให้คุ้มค่าที่จ่ายไปและไม่โดนมิจฉาชีพหลอกเอาได้นะครับ ผมมีวิธีสั้นๆนะครับที่จะมาแนะนำก็คือเราควรที่จะศึกษาถึงสำนักงานขายที่สำคัญมากที่พี่ๆทุกท่านจะต้องไปสักครั้งหนึ่งหลายๆท่านยังเข้าใจผิดนะครับว่าบ้านน็อคดาวน์เนี่ยคือบ้านที่สร้างรอเตรียมไว้เรียงไว้หลายๆหลัง เดี๋ยวนี้การก่อสร้างบ้านน็อคดาวน์เนี่ยมีนวัตกรรม มีวิธีการก่อสร้างที่ซับซ้อนมากขึ้นนะครับ บ้านน็อคดาวน์ไม่ได้สร้างรอไว้เหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับ เราควรจะไปที่สำนักงานขาย ปรึกษาวิศวกร ปรึกษาสถาปนิกเพื่อที่จะขอคำแนะนำนะครับ เวลาเราไปขอคำแนะนำเนี่ยเราก็จะรู้ถึงกระบวนการก่อสร้าง และก็สิ่งที่ผู้ขายเนี่ยจะสื่อสารให้เรา มันจะเป็นคำตอบที่ดีนะครับ ที่จะให้เราตัดสินใจกับเจ้านั้นๆนะครับ วันนี้นะครับผมก็พามาชมการทำงานของผมนะครับ ไว้ประกอบการตัดสินใจเปรียบเทียบกับเคสอื่นๆด้วยนะครับ ผมพามาชมถึงกระบวนการการออกแบบนะครับ บ้านน็อคดาวน์แต่ละหลังเนี่ยเราควรที่จะออกแบบนะครับ ตามความต้องการของผู้อยู่อาศัยหลังนั้นๆนะครับ เป็นงานเคส by เคส องค์ประกอบเหล่านี้จะช่วยให้พี่ๆตัดสินใจก่อนนะครับ ในเรื่องของการทำแบบให้พร้อมนะครับ มีสถาปนิกปรึกษาถึงพื้นที่ใช้สอยฟังก์ชันต่างๆของบ้านให้เหมาะกับพื้นที่ที่เราใช้งานจริงๆ ก็จะเป็นการลงรายละเอียดลึกในการที่จะสร้างบ้านน็อคดาวน์สักหลังหนึ่ง ส่วนถัดมาก็จะมีงานวิศวกรรมนะครับ แบบของโครงสร้างต่างๆนะครับ สิ่งเหล่านี้เราต้องดูนะครับ เพื่อประกอบการตัดสินใจ เป็นเครื่องการันตีว่าช่างนั้นๆ หรือว่าบริษัทที่นั้นน่ะมีความมืออาชีพมากน้อยอย่างไร มันเป็นเครื่องมือในการตัดสินใจก่อนที่เราจะชำระเงินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกี่บาทก็แล้วแต่พี่ๆก็ต้องระวังจุดนี้ให้มากนะครับ เรามีความพร้อมอย่างสูงสุดที่จะออกแบบและผลิตบ้านน็อคดาวน์ให้สามารถตอบโจทย์ได้ทุกความต้องการ ด้วยทีมงานช่างที่มีประสบการณ์สูงเฉพาะทางกว่า สามสิบ ชีวิต พร้อมส่งมอบบ้านน็อคดาวน์คุณภาพสู่ทุกครอบครัวคุณ